စကွင်းပြန်ထုတ်လိုက်စကွင်းပြန်ထုတ်လိုက်စကွင်းပြန်ထုတ်လိုက်ညာဘက်နည်းနည်းယူလိုက်
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่สองเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ เมื่อเช้านี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในเขตเมืองเยอูนะครับมีกองกำลังทหารมินองไล พร้อมกับตำรวจอีกหลายนายตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนทางเข้าเมืองเยอูนะครับ แล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นวางแผนการบุกเข้าโจมตี เช้าของวันนี้ในช่วงเวลาเจ็ดโมงกว่าๆบุกเข้าโจมตีอย่างหนักใช้ปืนเล็กปืนน้อยโจมตีใส่พวกมินองไล ที่กำลังตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาทางเข้าเมืองเยอูนะครับกองกำลังทหารมินองไลพร้อมกับตำรวจอีกหลายนายต้องวิ่งหนีกระจายกันเกิดขึ้นในพื้นที่เขตเมืองเยอูนะครับชอบไถเงินพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งกลุ่มเยาวชนก็เลยบุกเข้าโจมตีทำให้ทหารมินองไลเสียชีวิตไปสามนายบาดเจ็บอีกสี่นายด้วยกันครับตำรวจมินองไลที่ซุ่มอยู่ในป้อมก็ยิงปืนเล็กปืนน้อยออกมาจากพื้นที่นะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้น ประมาณสามสิบนาทีกลุ่มเยาวชนก็ถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินองไลเรียกกำลังเสริมเข้ามาอีกจำนวนมากเข้ามาตรวจค้นในพื้นที่ต่างๆไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนขับรถไปมาทางเข้าเมืองเยอูนะครับในพื้นที่นี้กองกำลังทหารมินองไลพร้อมกับตำรวจอีกหลายนายหลายสถานีชอบตั้งด่านตรวจค้นตามล่ากลุ่มเยาวชนอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อเช้านี้กลุ่มเยาวชน มีการประมาณสี่สิบกว่านายนะครับก็เลยบุกเข้าโจมตีอย่างหนักยิงทั้งปืนเล็กปืนน้อยใส่ด่านพวกมินองไลทำให้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นในเขตเมืองเยอูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคมันตะเลียทางไปเมืองพยูนะครับมีกองกำลังทหารมินองไลประมาณสามสิบกว่านาย รถขบวนประมาณสามคันลำเลียงขนอาวุธอาหารการกินเข้าไปให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเขตเมืองพยูนะครับ แต่กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นมีสายข่าวว่ากองกำลังทหารมินองไล จะขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่เขตเมืองพยูนะครับน้องๆเยาวชนก็เลยไปดักซุ่มโจมตีตามข้างทางในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆของเมื่อวานนี้ มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทหารมินองไลที่นั่งมาในรถก็ยิงปืนตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสี่สิบนาที ทหารมินอลายรู้ว่าสู้กับกลุ่มเยาวชนไม่ได้อีกสองคันขับรถหนีออกไปจากพื้นที่แล้วทิ้งรถที่ได้รับความเสียหายไว้หนึ่งคันนะครับส่วนทหารมินอลายนอนเสียชีวิตอยู่ในรถสองนายบาดเจ็บอีกสามนายตอนนี้กลุ่มเยาวชนรักษาตัวให้กับพวกมินอลายที่ได้รับบาดเจ็บหลบหนีออกไปจากพื้นที่ไม่ได้นะครับส่วนที่เหลือวิ่งหนีเข้าไปในป่ายังไม่มามอบตัวนะครับแต่ตอนนี้กลุ่มเยาวชนกำลังตามล่าพวกมินอลายที่หลบหนีเข้าไปในป่าประมาณห้านายพร้อมกับอาวุธปืนเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะครับ ส่วนรถอีกสองคันทหารเกือบยี่สิบนายหลบหนีออกไปจากพื้นที่ได้นะครับยิงปืนเล็กปืนน้อยออกมาจากรถบรรทุกนะครับแต่น้องๆเยาวชนไม่ได้ตามไปตามแต่ทหารมินอลายที่กระโดดลงรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าประมาณห้านายตอนนี้กลุ่มเยาวชนกำลังตามล่าพวกมินอลายที่ลักลอบขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาให้กับพวกพ้องตัวเองในเขตเมืองพยูนะครับ ในพื้นที่นี้มีกลุ่มพยูซอตินกับพวกมินอลายมีอยู่จำนวนมากนะครับพยายามจะลักลอบขนอาวุธมาให้กับกลุ่มพยูซอตินทหารมินอลายไปบอกกับพี่น้องชาวบ้านใส่ร้ายกลุ่มเยาวชนว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่เข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนไม่ใช่พวกมินอลายแต่ว่าเป็นกลุ่มเยาวชนนะครับพวกมินอลายไปใส่ร้ายกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในเขตเมืองพยู บางคนก็ไปเป็นลูกน้องพวกมินอลายไปถือปืนเฝ้าตามหัวหมู่บ้านต่างๆไม่ยอมให้กลุ่มเยาวชนเข้ามาหาญาติพี่น้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่นะครับ กลุ่มทหารมินอลายที่อยู่ในเขตเมืองพยูตอนนี้ไปแถลงข่าวไปใส่ร้ายกลุ่มเยาวชนหลายพื้นที่หลายเขตด้วยกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นบอกกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยอย่าหลงเชื่อพวกมินอลายที่ไปให้ข่าวใส่ร้ายกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในเขตเมืองพยูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายทางเหนือของเมืองเซเลนยี่นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นไปดักซุ่มโจมตีหรือเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินอลายที่อยู่ทางเหนือของเมืองเซเลนยี่นะครับ ทำให้ทหารมินอลายได้รับบาดเจ็บล้มตายกันแล้วเสียฐานให้กับกลุ่มเยาวชนจำนวนมากนะครับ กลุ่มน้องๆเยาวชนมีกันประมาณสามกลุ่มวางแผนกันบุกเข้าโจมตีหรือเข้ายึดฐานพวกมินอลาย สองวันที่ผ่านมาเข้ายึดได้ประมาณสามฐานด้วยกันแล้วยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองลายไว้ได้อีกจำนวนมากนะครับแต่เมื่อวานนี้พี่น้องชาวบ้านช่วยกันทำกับข้าวอาหารการกินมาให้กับกลุ่มเยาวชนที่ไปสู้รบกับทหารมินองลายอาจจะกลับมาเหนื่อยๆไม่ได้กินข้าวกินน้ำสองวันที่ผ่านมาพี่น้องชาวบ้านก็เลยทำกับข้าวอาหารการกินมาให้กับกลุ่มเยาวชนนะครับแต่เมื่อวานนี้มีพายุเข้าลมแรงฝนตกหนักทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแต่พี่น้องชาวบ้านที่ทำกับข้าวอาหารการกินก็ยืนเฝ้าหม้อข้าวหม้อน้ำอยู่เนื่องจากพายุเข้าลมแรงอย่างมากนะครับ แล้วทำให้ซุ่มอะไรต่างๆที่กลุ่มเยาวชนสร้างอยู่ในป่าได้รับความเสียหายกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับเนื่องจากมีฝนตกหนักพายุเข้าเมื่อวานนี้ พี่น้องชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ที่เอาอาหารการกินไปให้กับกลุ่มเยาวชนก็เปียกฝนกันจำนวนมากนะครับมีกันประมาณยี่สิบกว่าคนที่คอยช่วยเหลือกลุ่มเยาวชนอยู่ในพื้นที่นะครับ กลุ่มน้องๆเยาวชนก็เป็นลูกหลานพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็เลยต้องทำกับข้าวอาหารการกินมาให้กับกลุ่มเยาวชนนะครับแต่ถ้าพวกพี่น้องลายรู้หรือเห็นพี่น้องชาวบ้านเอาข้าวเอาอาหารการกินมาให้กับกลุ่มเยาวชนอาจจะถูกจับแล้วทหารมินลายอาจจะยิงทิ้งก็เป็นได้นะครับตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆพี่น้องชาวบ้านบาดกลัวกันเกิดขึ้นเนื่องจากทหารมินลายรู้ว่าพี่น้องชาวบ้านช่วยเหลือกลุ่มเยาวชนอยู่เป็นประจำบางครั้งใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีในหมู่บ้านต่างๆทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายแล้วพี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับ แต่ทหารมินลายเริ่มจะหวาดกลัวกลุ่มเยาวชนที่บุกเข้าโจมตีเข้ายึดฐานเกือบทุกวันนะครับแล้วเสียอาวุธปืนให้กับกลุ่มเยาวชนกันจำนวนมากนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ